สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 4 สิงหาคม 2566 กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ที่จะมีการอัปเดตสภาวะการเงินการลงทุน รวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมโดยฝ่าย Strategic Wealth ของ UOB Kay Hian Fund ค่ะ ตลาดหุ้นทั่วโลกค่ะยังคงอยู่ในโหมดของการพักฐานเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่มีแรงกดดันทั้ง Fitch Rating ที่ส่งผลให้ bond yield เนี่ยมีการเร่งตัวขึ้น และเม็ดเงินก็ไหลกลับเข้าสู่ Safe Haven นะคะ เช่นดอลลาร์นะคะ ประกอบกับผลประกอบการที่ออกมาผสมผสานและตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ โดยเฉพาะภาคแรงงานที่ยังคงแข็งแกร่ง แม้ว่าจะเริ่มเห็นการชะลอตัวลงบ้าง แต่ก็ยังเป็นการบ่งชี้ถึงความต้องการด้านแรงงานสหรัฐยังคงตึงตัวทำให้การจ้างงานค่ะยังคงแข็งแกร่งอยู่นะคะท่ามกลางดอกเบี้ยที่ปรับตัวขึ้นสูงสุดในรอบหลายสิบปี เมื่อวานนี้ค่ะสหรัฐก็มีการประกาศตัวเลข Initial jobless claim นะคะหรือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ 6,000 คนนะคะมาที่ 227,000 คน ซึ่งก็ยังอยู่ในระดับต่ำในปีนี้นะคะ โดยสูงกว่าค่าเฉลี่ยที่ 225,000 คนนะคะ ก็เป็นการบ่งชี้ว่าความต้องการด้านแรงงานนะคะยังคงอยู่ในระดับสูง โดยปัจจัยดังกล่าวค่ะส่งผลให้อัตราการว่างงานของสหรัฐค่ะอาจจะยังอยู่maintain ที่ระดับต่ำนะคะที่ 3.6% อย่างไรก็ตามค่ะภาพเศรษฐกิจโดยรวมของสหรัฐค่ะยังคงอยู่ในโซนของความแข็งแกร่งนะคะแม้ว่าดอกเบี้ยจะถูกปรับขึ้นอย่างร้อนแรงทำให้เชื่อได้ว่า recession ค่ะอาจจะเลื่อนไปเกิดในต้นปีหน้าก็ได้นะคะแต่ก็เริ่มจะเห็นหลาย sector นะคะที่เห็นการชะลอตัวลงโดยเฉพาะภาคการผลิตค่ะรวมถึงภาคบริการที่เมื่อวานนี้ค่ะสหรัฐมีการประกาศตัวเลข ISM PMI ภาคการผลิตนะคะมีการชะลอตัวลงมา 52.7 ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ก็สอดคล้องกับ PMI ภาคบริการนะคะที่ 52.3 ทั้งนี้ค่ะยังคงเป็นการชะลอตัวลงแต่ยังอยู่ในขั้นของการขยายตัวค่ะ สำหรับปัจจัยที่กดดันตลาดตอนนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องของผลประกอบการที่ออกมาผสมผสานแล้วก็แรงกดดันสำคัญก็คือสำหรับตัวตลาดหุ้นก็คือตัวของ PE multiple นะคะหาก bond yield ค่ะมีการยังคงเร่งตัวขึ้นต่อเนี่ยก็จะทำให้ต้นทุนสูงขึ้นรายได้ของบริษัทก็อาจจะลดลง earning ก็อาจจะปรับตัวลดลงนะคะก็จะมีผลต่อการ downgrade ราคาเป้าหมายลง ซึ่งก็ต้องบอกว่านักวิเคราะห์ฝั่งพันธบัตรค่ะตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงแตกนะคะเพราะบางท่านก็เริ่มจะ short bond ยาวในขณะที่บางท่านยังคงซื้อบอนด์อย่างต่อเนื่องนะคะเช่นปู่วาเรน บัฟเฟตค่ะ ส่วนอีกประเด็นค่ะเรื่องของดอกเบี้ยสหรัฐนะคะอาจจะต้องพิจารณาถึงตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจโดยรวมนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะมีการประกาศตัวเลข product activity นะคะที่ออกมาเพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ3ปีที่ 3.7% โดยผลผลิตที่สูงขึ้นค่ะจะทำให้ต้นทุนต่อหน่วยลดลงโดยเฉพาะค่าแรงต่อหน่วยนะคะที่มีการชะลอตัวลงมาที่ 1.6% หลังจากที่มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ที่มากขึ้นนะคะซึ่งการเพิ่มขึ้นของไอตัว product activity นะคะก็จะทำให้ เงินเฟ้อเนี่ยมีแนวโน้มจะชะลอตัวลงได้นะคะจากค่าจ้างต่อหน่วยที่ลดลงนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะตลาดก็ยังคงให้น้ำหนักกับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในวันนี้นะคะที่ประเมินว่าจะออกมาที่เพิ่มขึ้นนะคะ200ตำแหน่ง200,000 ตำแหน่งนะคะหรือ 200K นะคะจากโดยการจ้างงานภาคเอกชนเพิ่มขึ้นที่ 180K การจ้างงานภาคการผลิตเพิ่มขึ้นที่ 5K นะคะ และอัตราการว่างงานค่ะจะคงที่ที่ระดับ 3.6% นะคะส่วน ค่าแรงนะคะ เฉลี่ยรายชั่วโมงเนี่ยลดลงเล็กน้อยนะคะมาที่ 4.2% ถ้าเทียบรายปี ในขณะเดียวกันค่ะวันที่ 10 สิงหาก็จะมีตัวเลข CPI ซึ่งจาก survey ล่าสุดนะคะก็ CPI ค่ะจะมีการเพิ่มขึ้นมาจาก 3% นะคะมาที่ 3.3% ปัจจัยหลักๆก็มาจากราคาน้ำมันนะคะหรือราคาพลังงานที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันค่ะ Core CPI คงที่ที่ระดับ 4.8% โดยปัจจัยนี้ค่ะยังคงต้องติดตามเพราะว่าจะมีผลกระทบต่อภาคการลงทุนค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้ก็ปิดปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาก็มีการชะลอตัวลงนะคะส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ยมีการอ่อนค่าลงเล็กน้อยในทิศทางเดียวกับ bond yield ค่ะที่เร่งตัวขึ้นค่อนข้างมากนะคะทั้ง 10 year แล้วก็ 2 year ยืนเหนือระดับ 4% ทองคำค่ะยืนที่ 1,971 เหรียญต่อทรอยออนซ์ส่วนน้ำมันค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.5% หลังโดย WTI ค่ะยืนที่ 81 เหรียญ Brent ยืนที่ 85 เหรียญต่อบาร์เรลหลังจากที่ OPEC Plus ค่ะ มีการขยายการลดกำลังการผลิตลงนะคะเพิ่มขึ้น ลดกำลังการผลิตลงนะคะจากเดือนสิงหาเป็นเดือนกันยายนแล้วก็มี mention เพิ่มเติมด้วยนะคะว่าอาจจะขยายต่อไปรวมถึงอาจจะขยายด้วยแล้วก็ลดกำลังการผลิตด้วยนะคะในข้างหน้าค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวลดลงในกรอบแคบนะคะหลังจากที่ผลประกอบการออกมาต่ำกว่าคาดการณ์นะคะในขณะที่ BOE ค่ะขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามคาดอีก 25 basis point ทำให้ดอกเบี้ยนโยบายของอังกฤษยืนที่ 5.25% และนักวิเคราะห์ก็มีการปรับ คาดว่านะคะการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ BOE จะมีอีก 2 ครั้งนะคะแตะที่ระดับ 5.75% ท่ามกลางคาดการณ์ของ BOE นะคะที่คาดว่าปีนี้ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 6% ส่วนเงินเฟ้อเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4.9% ลดลงจาก 7.9% ในช่วงปลายปีค่ะ ตลาดหุ้นเอเชียปรับตัวผสมผสานนะคะแต่เช้านี้นะคะจะเริ่มเห็นสัญญาณบวกหลังจากที่ดอลลาร์มีการอ่อนค่าลงนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะจีนยืนในแดนบวกได้นะคะหลังจากที่ตัวเลข PMI ภาคบริการยังคงขยายตัวที่ระดับ 54.1 นะคะโดยจะพบว่ารัฐบาลจีนค่ะกำลังมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเรื่อยๆนะคะทั้งการลดภาษีนะคะและเมื่อวานนี้ค่ะก็มีการจัดประชุมระหว่าง PBOC กับผู้ประกอบการด้านอสังหาริมทรัพย์โดยทางธนาคารกลางจีนค่ะมีการบ่งชี้ว่าจะสนับสนุนทางด้านเม็ดเงินนะคะให้กับภาคอสังหาและ developer นะคะรวมถึงการขยายเครื่องมือในการออกพันธบัตรภาคเอกชนค่ะอย่างสมเหตุสมผลซึ่งคาดว่าจะมีการจัดหาเงินกู้ให้มูลค่ากว่า 34,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหลังจากที่ยอดขายบ้านจีนเนี่ยลดลงมากที่สุดในรอบปีในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะนอกจากนี้ค่ะจีนจะมีการปรับลด RRR ลงนะคะในวันที่ 15 สิงหาคมค่ะซึ่งเม็ดเงินตรงนี้ค่ะจะมีการเพิ่มในระบบประมาณ 400,000 ล้านหยวนหรือ 55,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะโดยการใช้มาตรการผ่อนคลายของจีนค่ะจะกดให้เงินหยวนเนี่ยปีนี้อ่อนค่าลงประมาณ 4% ซึ่งจะกลายเป็นสกุลเงินในเอเชียที่อ่อนค่าเป็นระดับ 2 รองจากญี่ปุ่นค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยค่ะปรับตัวลดลงจากภาพเศรษฐกิจโลกนะคะกดดันส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ปัจจัยภายในประเทศนะคะหลังจากที่การเปลี่ยนขั้วจัดตั้งรัฐบาลถูกเลื่อนออกไปแล้วก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะก็กดดันเซนติเมนต์สำหรับการลงทุนค่ะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนค่ะเรายังคงแนะนำนะคะสำหรับการทยอยสะสมหุ้นเทคในสหรัฐนะคะและรวมถึงหุ้นจีนในการลงทุนระยะยาวค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
Prime Minister candidate.